เอาล่ะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นการแถลงการ ซึ่งในคลิปเนี้ยก็จะเป็นทั้งการซ้อมและการแบบรีวิวบรรยากาศเล็กๆในการไปสัมภาษณ์วีซ่าของเราเนาะ ในส่วนของคำถามวีซ่าเนี่ยเราจะไม่ได้อัดไว้ในคลิปนี้เนาะ จะเป็นการใส่ไว้ตรงคอมเมนต์หรือไม่ก็ข้างใต้ description ตรงข้างล่างเนี้ยอยากให้อ่านเอา เพราะว่าถ้ามาดูกันก็คงจะแบบได้รับข้อมูลกันไม่ครบเนาะ ก็อยากให้เป็นแบบอ่านกันแทนดีกว่าเนาะ ส่วนในคลิปเนี้ยก็จะเป็นการรีวิวการซ้อมสัมภาษณ์กับทางพี่ๆเอเจนซี่เนาะ ก็ส่วนมากก็จะเป็น trick เทคนิคต่างๆที่พี่ๆเขาบอกมา ก็ ฝากดูกันด้วยนะทุกคน ดูไปแล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันก็ได้ เพราะว่ามีประโยชน์นะ ลองดู โอเค แค่นี้แหละ ไปดูกันเลย เย้
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ เปิดกล้องไหมอ่ะ เปิด
ได้สับแล้ว ได้สับแล้วพี่
ต้องเปิดกล้องเนาะโอเค
อ่านแหละเรดาร์ปีสอง เออ ทำมาเป็นน้องปีสองนะใช่ปะ
ใช่ครับ ปี2
เออ โอเค พอไหม ถามมาเด็กปีสองค่ะโอเค Are you ready?
Yes.
So where you study and what you study about?
I am studying in Bangkok University and I'm studying about digital media and cinematic arts.
Yes.
Hmm? Okay, so where are you going to work this summer?
I am going to work at Mason, Ohio at a water park attendance position. Yes.
Okay. So have you been abroad before?
Yes, I have been to Singapore once. It is 8 years ago. It's a long time ago. Yeah.
Oh, okay. So what is the reason that you want to join this program?
<laughs> To be honest, I would like to go to travel in the US, and yes, I think this program is the great opportunity to go to the US. Yeah.
โอเค แล้วอะไรอ่ะ แล้วหนูอยากไปทำอะไรอ่ะลูก
เออ
เอาให้จบ
หมายถึงว่าต้องพูด ถึงเรื่องงานด้วยหรือว่า
หนูคิดว่า feeling ยังไง มันแบบพี่ฟังแล้วมันเหมือนยังไม่จบอ่ะ
เอ่อ Yeah, I think เอาใหม่เอาใหม่เอาเป็นว่าเริ่มใหม่ข้อนี้ so
I will go to first I will go to work, of course, and after the program I will go travel, like the name of program. Yeah. So it is my dream to go to the US for a long time, and I think this program is the best way to go through there. Yeah, and
อือฮึ
ไม่คิด
that's it. <laughs>
เลยเนาะ เรดาคือตอบเป็นแบบตัวเองเช่นบอกว่า oh I would like to take this chance to traveling in America and I want to visit ที่ไหนก็ว่าไป
อ๋อเออที่เที่ยวที่เที่ยวใช่
หนูบอกปะ เออแล้วหนูเนี่ยอะไรเนี่ยมันไม่ได้ขนาดนะ
<laughs> จริง เออใช่ลืมไปเลยโอเคเอาก็ตอบเป็นที่เที่ยวละกันใช่ไหมพี่โอเค
อ่าใช่แบบว่า
ครับ
oh so like at the same as the program that I would like to work and explore and get a work experience like yeah, and I plan to traveling to visit I want to see the New York City in Times Square I could to want to see myself in the Times Square หรืออะไรอย่างเงี้ยลูกก็พูดไป
โอเคครับ
เออมันไปคิดเอาไม่มีอะไรอะไรก็ไม่มีอะไร
ได้ได้
เออแค่นั้นแหละ แค่นั้น นึกออกปะ
โอเคครับ
อืม มีอะไรอีกไหม
<chuckles>
ที่กังวล
ปีสองนี่ส่วนมากผ่านเยอะกันไหมอะหรือว่า
โอ้ยผ่านหมดเลยเขาถามมาเรื่อยๆเลยว่า
อ๋อโอเค
yeah you study
<chuckles>
โอ้ยหนูเราอธิบายให้ได้นะหนูบอกว่า I'm at Bangkok University study in the communication art about the อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยเออ
เหมือนกับว่าต้องขยายความเพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ใช่แบบอ่ะลองอธิบายสิ
เกี่ยวกับการเรียนนะโอเค So I'm studying in Bangkok University as a digital media and cinematic arts. It's about for me, my major is film, so I have to learn about making films such as behind the camera, cameraman, voice, sounds, anything about film, everything. Yeah, so.
ได้
อ๋อโอเค <chuckles>
แล้วเขาก็จะถามต่อเลย ตัวนี้เขาก็จะถามต่อ
อ่าฮะ
แต่ทีนี้ว่าสมมติว่าหนูจะบอกก็ได้ว่าอ๋อ I'm แบบหนูบอกว่าทำไมหนูถึงอยากไปหนูก็บอกว่า Since I told you that I'm studying about film so I would like to like during the my อะไรของหนูอะ to look up all about where I'm visit in America for this trip หรือแบบ create a good memory and share the experience to someone who want to travel อะไรอย่างเงี้ยรู้มันก็ได้หมดนะ
โอเค
เออ
ได้โอเค
ตามนี้ล่ะค่ะคุณน้องสุชาคริสไผ่ทองและมีหนูเป็นน้องปี2คนเดียวนะมีพี่เขาผ่านแล้วปี4วันนี้ นอกนั้นก็คือปี4หมด
อ๋อ
อ๋อตามนี้แหละลูก แป๊บนึงโอเค
<chuckles> โอเค
จ้ะ ไม่มีอะไรแล้วเรด้าแล้วเดี๋ยวก็พอเราสัมภาษณ์ผ่านใช่ไหมเราก็จะมาคุยเรื่องตั๋วกันอีกทีนึงค่ะว่าวางแผนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
อือฮึ จ้า
ซื้อเองก็ได้เนาะหรือเปล่า
ใช่ ซื้อเองก็ได้ค่ะ
อ่าโอเคครับ
แต่พี่ก็จะมาทำแบบวางแผนเดินทางให้ไงว่าอะไรอย่างเงี้ยเออว่าแบบต้องไปยังไงต่อโอเคจ้า
อ่า ได้ได้ ได้ครับ ครับขอบคุณครับ
อือหือจ้า
พามเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะ ตอนแรกอ่ะก็คือตื่นเต้นก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะตอบอะไรเข้าใจปะคือเป็นคนที่ไม่ค่อยหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องตอบอะไรวีซ่าอะไรเงี้ยแต่พอคุยกับพี่เขาก็โอเคแนะนำดี แล้วก็รู้สึกว่าพี่คนนี้จะดูแลเรามาตั้งแต่สมัครเข้าโครงการเลย เหมือนกับเป็นสถานที่ที่เขาแบบ ที่เขาจะต้องดูแลอะ ซึ่งถ้า ถามว่า โอเคไหมก็คือโอเคกับการที่จะต้องมาติวก่อนอย่างนี้ คือแน่นอนแหละเราได้รู้ว่าเราจะต้องตอบอะไรแล้วว่า มันไม่ต้องเป็นทางการขนาดนั้น ซึ่งก็ตอบตามใจเราแหละแบบเราจะทำอะไรจริงๆที่นั่น ซึ่งแน่นอนแหละก็คือเราไม่ได้อยากจะไปทำงาน แต่เราคืออยากจะไปเที่ยว นั่นแหละ มันคือความฝัน และมันก็ใกล้จะเป็นจริงแล้ว นั่นแหละทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลย ช่วยกันนิดนึงเนาะเราก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆอย่างเงี้ย ให้คนอื่นได้เห็นกันเยอะๆ ตั้งใจทำมาก โอเค ไปก่อนละทุกคน วันนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า บาย
สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็ <laughs> ไม่รู้จะได้ยินไหมนะ วันนี้เราก็มาสัมภาษณ์วีซ่าเรียบร้อยแล้ว และจะบอกให้ทายผลว่าเราผ่านหรือเปล่า ให้ทาย1วิ ผ่านสิอยู่ปี2ทำไมจะไม่ผ่าน ใครอยู่ปี2ก็รีบมาสมัครนะ ผ่านอยู่แล้ว บ๊ายบาย